โรสจิ้ง กากด sub ให้ช่อง God Ar-Ma ยังอ่ะ ยังเลยค่ะ ทำไมไม่กดอ่ะ ลืมกา แล้วพวกคุณล่ะกดยัง ใช่ อ้า อ้า
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อันนี้อยู่กับ น่าจะดูชื่อคลิปไปแล้วแหละ ชื่อคลิปก็น่าชื่อว่า Vlog กับชิงหนึ่งวัน นี่ได้ภารกิจมาจากอาเซียน ให้ทำ vlog หนึ่งวัน อะไรมาก ตื่นไม่มีอะไรมาก ตื่นมาแล้วก็ อยู่นิ่งๆ ชิวๆสบายๆ อันดับแรก ตื่นมาวันนี้จะกินข้าวเสร็จแล้ว อืม แต่ว่าผมยังไม่ได้แปรงฟัน มาฟันดีกว่า แล้วก็ พอฟันเสร็จเดี๋ยวก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็โชว์บรรยากาศว่าเจ้าของช่องทำอะไรอยู่ โอเค ไป แล้วก็มาแปรงฟันตามปกตินะครับ ครับแปรงฟันนะครับ มีเพลงในหัวใจ อยากจะ แปรงฟันนะฮะ โอเครู้สึกดีขึ้นมาทันที โอเคครับต่อจากนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแปรงฟันเสร็จก็เดี๋ยวไปดูเจ้าของเดี๋ยวไปดูเจ้าของช่องกันครับ นี่นะครับสภาพเจ้าของช่องครับที่กำลังนอนเล่นกับแมวอยู่ครับ เป็นไงบ้างครับ เจ้าของช่องครับ รู้สึกไงบ้างครับการนอนเล่นกับแมวอยู่ครับ
นอนเล่นอย่างนี้ให้แมวนอน
นอนนอนครับ
ถ้าแนวนอนดิ
ไม่ครับจะหันเอาตั้ง
เออได้
โอเคครับไปแล้วครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรหรอก แต่ต่อคลิปไว้ด้วยนะ อีหาหัวเลย ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณสิบ สิบโมงสี่สิบห้าครับเพราะว่าผมต้องเรียนออนไลน์ครับ อ๋อหยอกๆนะครับเรียนออนไลน์ถึงสิบเอ็ดโมงสามสิบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคอมก่อนนะครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบเจอกันอีกทีครับ ไปเลย นี่คือสภาพของเด็กอู้งาน ทั้งชีวิตนี้เขาไม่มีแรงบันดาลใจ ที่จะทำอะไรต่อไปเรื่อยๆไม่มีแล้ว ใจ ไม่มีแรงบันดาลใจเลย ที่จะทำอะไร เขาไม่มีแรงบันดาลใจที่ทำอะไรเลย ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูทรงอย่างนี้นะครับไม่มีแรงบันดาลใจที่ทำอะไรเลย ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมว่านะครับเขาไม่มีแรงบันดาลใจจริงๆด้วย ไปแล้วครับสวัสดีครับคุณคิดว่าชีวิตคุณมีอะไรทำอีกมากมายนะครับ แต่ชีวิตผมไม่มีอะไรเลย เอาจริงผมไม่ได้ทำอะไรหรอกผมแค่ บางวันถ้าหิวจริงๆก็หยิบหยิบตังในกระปุกไปสักประมาณสามสิบบาทไปซื้อโกโก้กิน <laughs> ชัวร์ไหมล่ะ ครับจากนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปซื้อโกโก้ครับจะไปที่ประจำวันอยู่แล้ว ตัดตัดตัดที่ภาพจักรยานดีกว่า โอเคครับตอนนี้
สิบสี่นาทีสิบห้านาทีอ่ะ
คือเยอะหน่อยดิ โลร็อกนะเว้ยครึ่งชั่วโมงไป
โอ้โหเกิน
นี่ครับจักรยานครับนี่คือปีเตอร์ทั้งหลายที่ตายนี้ ย่านเอาไอ้ไม่ใช่แมลงเอาจักรยานออกให้หน่อยเอาแล้วกุญแจบ้านอ่ะ กุญแจบ้านล่ะ เออไปเอามา
อุ้ยน้ำท่วมจริง
หรอ เฮ้ยจริงเหรอ ยังไม่เห็นเลย
น้ำท่วมเลยไหมเนี่ย จริงจริง เขาจับตกทุกคนเลยน่ะ
ท่วมพระเจ้า
ต้องหักเลย
ท่วมทั้งซอยเลยอ่ะอือหือ เชียเอ้ยเอาวะขออนุญาตถ่ายกล้องกล้องจะไม่นิ่งนะฮะแต่ขอโทษโอเคนะครับตอนนี้กำลังเดินทางซื้อโกโก้นะครับใช่ไหมครับคุณเชษครับ
ใช่ครับ
ดีครับไปกันดีกว่าครับเดินทางนะครับ เฮ้ยรอด้วยดีครับ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย เจียนรอด้วย
น้ำอะไร สั่งน้ำหน่อยครับ เอาละ
โกโก้โกโก้เย็นดิ
โอวัลตินกับโกโก้เนาะ
เอาอะไรดีครับ
ขอโอวัลตินกับโกโก้ฮะ
นี่นะครับเราก็ได้โกโก้มาแล้วจากนั้นก็เจาะเลย คนอาจจะคิดว่ามันง่ายมากโอ้ยเนี่ยแป๊บเดียวกลับมาถึง
มันนานมาก
บวกไหมอะ มา มา เอ้ย พังอีกไอ โอเคสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วจะไปเรียนฮะ ขอให้คนที่ออนไลน์ผมก็ น่าจะเรียนนะ อย่าค้างงานแบบผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับ อย่ามีงานค้างอะไรเงี้ยครับเราสอบเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้ว ตอนนี้ประมาณบ่ายสามสิบหกนาที ผมกะว่าจะลงไปข้างล่างไปหาน้องไปกินข้าว เพราะว่าเพื่อนๆมาแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้ไปดูครับ ไปดูเพื่อนข้างล่างกันดีกว่า ครับ โอ้ยปิดแอร์นะครับ ไปดูกัน
เราจะขับจักรยานไปส่งซีด้วยนะเพราะซีต้อง
มีน้ำกินไหมเนี่ย
ขอพ่อไปไหนวะ
ขอพ่อถ่าย
ครับตอนนี้ก็มา ถึงที่สุดแล้วตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วแล้วจะอาบน้ำครับ คุณจะคิดว่าเอามาน้ำเช้าเช้ามาดาวน้ำต้มน้ำไม่ใช่นะครับตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับแต่ก็ขับเลยครับ นะครับก็อาบน้ำครับ อาบน้ำครับ นี่ครับตอนนี้ เวลาประมาณสามทุ่ม เอาจริงก็ยังไม่นอนหรอก แต่ก็เลื่อนเลื่อนโทรศัพท์ไปงั้นแหละเนาะ เลื่อนโทรศัพท์แล้วก็สักพักก็หลับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ย ไม่ได้เลยเจ้าของช่องก็อยู่ตรงนี้ละเจ้าของช่องไปคลิป
อ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ให้ช่อง God Ar-Ma ด้วยนะครับ
อะอะอะไรคือรับ subscribe แชร์นี่คืออะไร
แชร์ไง
โอเคครับวันนี้ผมก็นอนแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ